สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะมาลงลาวพัฒนาของเซียนสารคามกับสามนอยมัดรวมเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ก็ มือ เลขเด่นของเซียนสารคามยังบ่ทันหลุดเด้อพี่น้องสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะแล้วก็สามนอยมัดรวมเมื่อวานนี่ หลุดค่ะพี่น้องค่ะนะคะสามนอยมัดรวมเมื่อวานเนาะค่ะ ก็เอาไหมเนาะค่ะเนาะแอดจะบ่ได้เอาผลออกมาให้เบิ่งนำเด้อค่ะสำหรับ สามนอยมัดรวมเนาะค่ะพี่น้องนะคะแอดจะไปไวๆเลยเนาะค่ะเพราะว่าแอดจะเอาสองรายการไว้ในคลิปเดียวเนาะค่ะ นะคะ เอาสามนอยมัดรวมก่อนนะคะ สามนอยมัดรวม นะคะเพิ่นใส่4ตัวเพิ่นหลุดซะแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ใส่4คู่นะคะ สามนอยมี FC ขอว่าขอ6ตัวคือเก่าจัดไปค่ะ นะคะสามนอยมัดรวมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ มือนี้วันที่ 3/7/66 เนาะค่ะ นะคะสามนอยมัดรวม นะคะของเซียนสารคามมือนี้เด่น อยู่ที่0กับ3เนาะค่ะให้หน่อยไรมันก็เสี่ยงคือแอดว่าล่ะเนาะพี่น้องแอดถอยแล้วของน้องตาหลุดเลยนะคะ ถอยแล้วหลุดเลยเพราะฉะนั้น เอา6คู่ก็บ่หลายดอกเนาะพี่น้องเนาะ มักกะจังตามเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เด่น0กับ3 0 9 0 5 0 1ค่ะพี่น้อง09แล้วก็39รัฐบาลไทยงวดนี้แอดฝันดีสุดๆเลยพี่น้องค่ะนะคะฝันว่าเอาบุญเฮียนเนาะค่ะพี่น้อง โอ้โหฝันเฮียนก็มีแต่เก่ามันสิบ่ออกตัวเก่าบ่พี่น้อง นะคะ3ตัวหางเดียววันนี้เนาะค่ะ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ603เนาะค่ะพี่น้องแอดดึกเอาดึกเอาเลยเด้อค่ะเพราะว่ามันจะต้อง2ใบเนาะค่ะ นะคะ เซียนสารคามแคปไว้เด้อค่ะพี่น้องแคปไว้เด้อค่ะ นะคะ สามนอยมัดรวมเนาะค่ะ สามนอยมัดรวมปกติเพิ่นจะว่างจังซี่เนาะค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้ว่าขอใส่เต็มสเต็ปซะเถาะมันหลุดว่าซั่นเนาะค่ะจัดไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะจัดไปไปสู่แนวทางของลาวพัฒนาแล้วเนาะพี่น้องเนาะขออภัยค่ะนะคะฝนมาแล้วแอดย่านไฟดับก่อนนะคะ ไฟจะดับก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไฟจะดับก่อนซึ่ง มันจะบ่ทันเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะมันจะบ่ทันเนาะค่ะเนาะ แอดกระเทียมมันเข่าแอดเสียดายโอกาสเนาะค่ะ เนาะค่ะงวดที่แล้วนี่คือลาวพัฒนาของ เซียนสารคามเด้อค่ะ มันออกอยู่ที่นะคะ 581835เนาะค่ะพี่น้อง8ของเพิ่นเข่าค่ะพี่น้องนะคะ8เลขเด่นบ่ค่อยหลุดเด้อค่ะพี่น้องของเซียนสารคามมันจับคู่บ่ได้ก็เลยเนาะค่ะ นี่งวดนั้นเพิ่นก็เข้า29ตรงๆเนาะค่ะ นะคะพี่น้อง ค่ะไปสู่แนวทางเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ไปสู่แนวทางลาวพัฒนาเลยเนาะค่ะ นะคะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตบาดคำยกขึ้นยกลงเนาะค่ะอุปกรณ์เฮากะ ช่องน้อยๆบ่ทันพร้อมหยังจักแนวก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะ นะคะ แอดก็จะพยายามเฮ็ดมันดีที่สุดเนาะค่ะตอนนี้เฮาก็บ่ทันมีรายได้อิหยังจักแนวเนาะค่ะพี่น้องช่องน้อยๆนะคะ ลาวพัฒนา รอการสนับสนุนจากพี่จากน้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะซอยแอดกดไลค์กดแชร์กดติดตามซอยแอดในเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ แอดก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดแล้วเนาะค่ะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะปี2ปี3ปีก็ยินดีค่ะพี่น้องนะคะขอเพียงแต่ว่าแนวทางเขาเนาะพี่น้องให้พี่ให้น้องได้โชคได้ลาภเนาะค่ะเนาะ นะคะ รถขายของมาแล้วพี่น้องบ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะถ้าออกแล้วมันจะเสียเวลาเนาะค่ะ นะคะพี่น้องเนาะโอ้โหแดดไหมคะพี่น้อง เป็นตาตกคักเด้อหอดค่ำบ่น้อนี่หลานๆ ไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะค่ะ แต่ความที่ห่วงลูกห่วงหลานเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ หลายๆผู้หลายๆท่านก็จะมีลูกมีหลานคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ที่มัน โอ้เนาะค่ะความสุข ของตาของยายของพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ เขาบริสุทธิ์เนาะค่ะพี่น้องเขาบริสุทธิ์ เฮ็ดหยังก็ ดีก็งามไปหมดล่ะค่ะเด็กน้อยนะคะ เซียนสารคาม เนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะเซียนสารคามลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนสารคามเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ ก็ ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เซียนสารคามเด่นอยู่ที่ 3 กับ 5เนาะค่ะพี่น้องนะคะ 38 39 30ค่ะพี่น้อง 58 59 50ค่ะพี่น้องนะคะ พี่น้องตัดเหรียญน้ำเด้อค่ะนะคะให้พี่ให้น้องตัดเหรียญน้ำเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นก็จะบ่ต่างกันกับแอดดอกเนาะค่ะ ตัวเน้นก็จะอยู่ตัว3ตัวหางเดียวนี่แหละแอดซ่อมเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะอันนี้คือของเซียนสารคามเด้อค่ะพี่น้องนะคะ3ตัวหางเดียวเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็ เสร็จพอดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะกราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่เขามารับชมเนาะค่ะ กา ผลเมิดมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะกะสำหรับมื้อนี้ก็แอดจะลงไปตัดต่อกะ พอดีเลยค่ะเวลาดีพอดีเดินทางมาสู่ท้ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมเด้อค่ะก็อย่าลืมเด้อมื้อแลงเด้อค่ะพ้อกันทางช่อง YouTube เนาะค่ะผู้ติดตามแอดครบ 1,000 ถือโอกาสลงสูตรเด่นมื้อแลงเลยเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ